มา ใส่มะละกอ
อือหือหน้าตา จะได้นอนไหมนะหน้าตา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยนะครับนี่ วันนี้ก็มาย่างปลาหมอนะครับ กับส้มตำกินนั่นเดี๋ยวนะเป็นอะไรนะนี่ครับพ่อหน่วยก็กำลังย่างปลาอยู่นะครับ เป็นปลาหมอนะครับ วันนี้ก็ยกครัวมากินนอกบ้านเลยนะฮะ สวยงามเนี่ยอันนี้คือบรรยากาศต้นไม้แบบสดชื่นมากนะครับ อันนี้ก็เนี่ยยกครัวมาจริงๆมาตำส้มตำด้านนอกเลย ปกติจะตำกินด้านในนะครับ จะจะจะได้อารมณ์ด้วย อันนั้นก็แม่รอตำอยู่นะครับ นี่ก็ปลานะครับกำลังย่างอยู่นะครับปลาเผาก็ได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตำส้มตำกันนะครับ นี่นะครับของ
ตำส้มตำอ่ะตำส้มตำดีกว่า รอปลาเผา ใส่กระเทียมเม็ดหนึ่งกันนะลูก ใส่พริก เอาเผ็ดหน่อยวันนี้ พริกแห้งก็พริกสดด้วยผสมกันไป
ถามลูกยังเอาเผ็ดหน่อยนะ
ฮะ
ถามลูกยังเอาเผ็ดหน่อยนะ
ไม่เผ็ดหน่อยอ่ะเผ็ดมาก ใส่ผงชูรสนิดนึง
เออยุงกัดหลัง ลูกจับกล้องอยู่ไอ้ไอ้ก็ใกล้ละเอียดแล้วกระเด็นจ้ะ
โอ้แม่ลืมมีดไปเอามีดให้แม่ก่อนไปลูกเนี่ยเนี่ยมันต้องใช้มีดอย่างเงี้ยถูกต้องที่สุด มันคมไง มีดเล็กอะมีดดวงใหญ่เมื่อกี้นี่มันไม่คม
อันนั้นเลย
มะเขือเทศ ลูกเล็ก สีเขียว ใส่หลายๆสี
สรุปชื่อมันคือมะเขือเทศลูกเล็กสีเขียว
อืม
เหมือนเลี้ยงมากกว่า
แซ่บๆมันเลย
แสบก้นน่ะดิ
แล้ว แล้วก็ใส่ อันนี้
อันนี้แหละ
มะกอก มันสุกมาก มะกอก มะนาว
อื้อหือ
แม่อยากกินเปรี้ยวๆหน่อยนึงใส่ เน้นเปรี้ยวนิดนึง โอเค ตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ
หอมมากเลยน้ำตาลปี๊บ
อืม ตัดหวานไปหน่อยนึง เมื่อกี้นี่แม่ใส่ผงชูรสแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ใส่แล้วใช่ไหม
หืมลมเย็นมากเลย
ใช่ ก็ปลาร้า
อือหือ <laughs> ใส่เยอะจัง
ไม่มะละกอเราเยอะอยู่ แม่จะใส่สองยี่ห้อใส่กัน
ใส่สองยี่ห้อนะครับยี่ห้อมันอร่อยอะครับดังๆแต่ไม่บอกหรอก
ไม่คือใครชอบแบบไหนปลาร้าตัวไหนน้ำปลาหน่อยนึง
<laughs>
มา ใส่มะละกอ
อือหือหน้าตา จะได้นอนไหมนะหน้าตา
ได้แล้ว แม่ขอชิมหน่อยนะ อืม เอาชิมดูดิลูก ข้างนั้นชิม ชิม แต่แม่ว่าได้เลยนะ
อืม
อร่อยแล้วนะไม่ต้องเติมอะไรเนาะ
ได้แล้ว
ใส่นี่ดีกว่า หิวแล้ว โอเค
เดี๋ยวปลา
เรียบร้อยปลาก็สุกแล้วลูกไปเอาปลากับพ่อหนุ่ยไป อ่ะ เอานี่ไปใส่
นี่ปลา ปลาหมอ ความจริงจะใช้เป็นปลาทับทิมก็ได้นะครับ กินปลาทับทิมบ่อยแล้วเลยอยากกินปลาหมอบ้าง
วันนี้เราก็มีแค่ปลานะลูก ปลากับส้มตำ
สามพี่น้อง
มายกมาดิลูกหนู
เดี๋ยวเออเออห่อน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  เดี๋ยวยกไป ให้แม่นะ
อ่อนปะ
ห่อนสิ
อ่า
นี่
หิวแล้ว
เดี๋ยวมากินกันนะครับ แกะ
ต้องไปแกะปะ
นี่
อืม คือมันร้อนนี่เนี่ยพ่อหนุ่ยโทษอ่ะ
เนื้อปลาน่ากินมากเลยนะ อุ้ยเงา
นี่ คือถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นนะออย ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นได้
จะหอมอ่ะ
บันทึกกลิ่นได้
<laughs> โอ้ยยุงกัด พอแล้วนะ มา
โอ้ย
ยุงกัด
บังไหม
มา
อะไรคะ
เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ
ส้มตำอร่อยเหรอ
อืมนี่อะไรนะ
ไข่ ไข่สองตัวครับ
กลางมันเยอะป่ะ
เนี่ย ก้างมันจะอยู่ตรงกลาง เหมือนเดิม
มันก็เหมือนปลานิลปลาอะไรเลยลูกอ่ะ
โอ้ยุง กินข้าวเหนียวส้มตำก่อนเดี๋ยว
อืม
นี่อะไรเนี่ยเนื้อกรอบกระเทียม
อืมร้อน
พอดีไหม
อืมแซ่บ
เอาอาจารย์ลองไหมล่ะ
กินปลาที่อร่อยไหมเออตักไป
ตักไปให้ลูกแล้ว
ดูก้างนี่นะ
โอเค
ไฟมันจะออกนะ
ก้างมันอยู่ตรงกลางเหรอ
อืม
คือมีไข่ด้วยนะออย
ครับ ปากครับ
ใส่ให้ดู อืม ก็เป็นท้อง อืม
อืมระวังกัง
ดูก้างเลยนะลูก
ระวังกัง <laughs> กัง อือหือ
มาชิมไข่
อือหือ
นี่เลย
มีไข่ด้วยเหรอ นี่ไข่ปลาหมอ
ช้อนเลยช้อนยกขึ้นไปกิน
อืมอืมไม่เอามันใหญ่เกิน
ก็กัดเลยหรอก
อย่างนี้เหรอ โอเคโอเค
อันนี้คืออะไรออย
ไข่ปลา อืม มันก็ละเอียดละเอียด
อืม
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ